ลำดับนั้นมหาองค์ปาเลเถรเจ้าอันพระมหากัสสปะเจ้าหากถามว่าดงกลาอุปาเล อันว่าธรรมก็ดีวินัยก็ดีอันพระพุทธเจ้าเทศนาไว้ในบัญญัติไว้นั้นอันจะควรเอาออกเสียก็ดี อันจะควรเอาเข้าใส่แถมก็ดียังจักมีอยู่หรือรู้ว่าบ่มีนั้นจะเมื่อนั้นพระมหาอุบาลี เถระเจ้ากล่าวว่าข้าแด่เจ้ากูก็ยังมีอยู่แล แต่ว่าในกรรมอันพระพุทธเจ้าหากกล่าวแล้วจักเอาออกเสียบ่มีแล โดยว่าพระพุทธเจ้าตั้งหลายหากกล่าวกรรมอันใดก็ดีแม่นว่าพยัญชนะตัวเดียวหนึ่งก็หากจางหาประโยชนะบ่ได้นั้นบ่มีแล ส่วนกรรมอันสาวังกะกล่าวก็ดีเทวดากล่าวก็ดีที่ควรดีเอาออกเสียก็มีที่ควรเอาใส่ก็มีอันธรรมสังกาหกาละเถระเจ้าทั้งหลาย หากเอาออกเสียในที่ควรเอาออกเอาใส่ในที่ควรเอาใส่ก็มีบาลีพระพุทธเจ้าหากมีจุติ บาลีฝูงใดนั้นจะเกว่าเตนะสัมมาเยนะก็ดีเตนะโขปานะสัมมาเยนะก็ดีอันทะโขภะกาวาก็ดีเอวังวุตตะก็ดี เอตัทโวจะก็ดีกรรมมีต้นดังว่ามานี้เต้าว่าเป็นสัมพันธมัต ต่างเพื่อเหตุติดต่อกับบาลีและคาถาของพระพุทธเจ้า เอตังปาคีตาปานะสมัตเถเจ้าตั้งหลายที่ควรเอาใส่ดังว่าอันก็จริงเอาใส่แล้วตั้งไว้ว่าเอตังปะธรรมปาลาจิกัง และปาธรรมปาลาจิเกสังกาหามามุนนาเหในเมื่อปาธรรมปาลาจิเคินสู่สังกายนานั้นพระอรหันตาเจ้าตั้งหลาย500 ตนก็การตามมากันนาสัญจนะเกวาสวัสดิยายเป็นหมู่โดยในยะอันยกขึ้นสู่สังกายนา ในกาละเมื่อพังอรหันตาเจ้าตังหลายเริ่มสวาธิยายโดยกำว่าเตนะโขปานะสัมมาเยนะพุทโธภะคะวา เวลัญจายังดังนี้มหาปัฏฐวีอันว่าแผ่นดินหลวงเหมือนดังเบจิตใจใครเฮสาธุการ ก็การตามน้ำสมุทรไปใต้เป็นเตสุดเฮวันไหวไปมามากนางเตนะสัมมาเยนะนิติเนปาลาจิกาเนสังกะหังอาโลเปตวา พระธรรมสังกาหกาละเห็นเจ้าตังหลายก็ยกเอาปาลาจิกตังหลายสามอันที่ยังย่อขึ้นสู่สังกายนาโดยนัยยะสันเดียวนั้นแล้วตั้งไว้ว่า อันนี้เป็นปาลาจิกันและจากนั้นก่อนตั้งไว้สังฆาติเสสา13ว่าเป็นเตละสากันแล้วก็ตั้งไว้ยังสิกขาบทสองอันว่าอานิยตะแล้วก็ตั้งไว้ ยังสิกขาบท30ว่าเนจเกญาปาเจเตแล้วก็ตั้งไว้ยังสิกขาบท29ว่าปาจิติแล้วก็ตั้งไว้ปาติเตสาเนญาสีแล้วตั้งไว้ ยังสิกขาบท75เป็นเสขิยาแล้วก็ตั้งไว้ยังอาธิกาลนะสมถะเจ็ดอันเอวังวิสาธิกานิเตสิตา นิสิกขาปันตมหาวิภังโกติกิเตตวาทะเปสุงมหาเถระเจ้าตังหลายกิตานายังสิกขาบทตั้งหลายอันใด227ว่าเป็นมหาวิภังกะแล้วตั้งไว้เมื่อแล้วปาลิปุนา ยังกัมเปละมหาวิภังกะนั้นแผ่นดินหลวงก็ไหว วันโดยนิยมสันเดียวกันแล เลียงจากนั้นก่อนตั้งไว้ยังภิกขุณีวิภังกา คือมีสิกขาบท8อันว่าเป็นปาลาจิกันตั้งไว้ยังสังฆาติเสสา17อันว่าเป็นสันตาละสาร ดาตั้งไว้ยังนิจกิยาปาจิติ30ปาจิติ66ปาติเสธานิยา8เสขียา75 อธิกาลนะสมัทธาแล้วกิตานายังสิกขาบทตังหลาย340 เป๋นสิกขาภิกขุณีวิภังกา แล้วตั้งไว้ยังวิภังกะตังสอง คือวิภังกะภิกขุและวิภังกะภิกขุณี สำหรับภิกขุณีวิภังกะนั้นมีผานา วาละ 64 และในเมื่อแล้ววิภังกะตังสองแผ่นดินก็ไหวโดยประก๋านดังกล่าวมาแล้วนา พระมหาเถระเจ้าตังหลายก็ตั้งไว้ยังขันธกะตังสอง คือจุลวรรคมหาวรรคอันประดับโดยสานวาระได้แปดแล้ว เอาปริวารอันประดับโดยผานาวาร 25 ตั้งไว้ว่าอันนี้เป๋นวินัยปิฎกะแล วินัยปิฎกะสังคาหวสาเน ในเมื่อสังคายนาวินัยปิฎกะแล้ว พระมหาอุปาลีเถรเจ้าก็วางตาลบัตรกัณงาไว้ลงจากธรรมสานะไว้ มหาเถรเจ้าผู้แก่แล้วก็นั่งลงเหนืออาสนะอันเถิงแก่ตนก็มีแล วินายังสังกายิตวา ธัมมังสังกายิตุกาโม อายัสสะมะ มหากัสสโป ภิกขุปุสสี พระมหากัสสปะเถรเจ้าต๋นมีอายุได้พร้อมกั๋นสังคายนาวินัยปิฎกะแล้ว ดังอั้นมักใค่สังคายนาธรรมา คือสุตตันตะและอภิธรรมา ก็ถามเจ้าภิกขุตังหลายว่า เฮาจักสังคายนาธรรม เฮาจักกระตำเจ้าภิกขุต๋นใดหื้อเป๋นนักแล้ว สังคายนานั้นจา เจ้าภิกขุตังหลายกล่าวว่า เฮาจักกระตำเจ้าอานันทะหื้อเป๋นนักควรแต๊แล อะถะโข อายัสสะมะ มหากัสสโป ในกาละนั้นมหากัสสปะเถระเจ้าต๋นมีอายุก็ยังสังฆะหื้อฮู้โดยญาติกรรมวาจาว่า สุณาตุเม อาวุโส สังโฆ ญาติสังฆัสสะ ปะตะกะลัง อายัสสมันตัง อานันตัง ธัมมัง ปุจไสยัง ดังนี้ อาวุโสเจ้าตังหลาย สังโฆ อันว่าสังฆะ สุณาตุ จุ่งจักฟัง วจนัง ยังกำแม่แห่งข้า ปันตะกะลัง เถิงกาละอันควรญาติ อัตถิเพ ภิและเม สังฆัสสะแก่สังฆะ อะหัง อันว่าข้าปุจไสยังเปิงถาม ธัมมัง ยังธรรม อายัสมันตัง อานันตัง ซึ่งอานนท์ต๋นมีอายุแล อัฏฐะโข อายัสมา อานันโต ในกาละนั้น มหาอานันทะเถระเจ้าต๋นมีอายุ ก็ยังสังฆะหื้อฮู้ว่า สุณาตุเม ภันเต สังโฆ ยาติ สังฆัสสะ ปัตตะกาลัง อายัสมันตา มหากัสสะเปนะ ธัมมัง พุทโธ เวสัจจายัง ภันเต ข้าแด่เจ้ากู สังโฆ อันว่าสังฆะ สุณาตุ จุ่งฟัง วจานัง ยังกำเมแห่งข้า ปัตตะกาลัง เถิงกาละอันควร ยาติ อัตถิภิ และมีสังฆัสสะ แก่สังฆะ อะหัง อันว่าข้า อายัสมันตา มหากัสสะเปนะ อันมหากัสสปะต๋นมีอายุ พุทโธ หากถามธัมมัง ยังธรรมคือสุตตันตะและอภิธัมมา เวสะสยัง เปิงแก่แล ในกาละนั้น พระมหาอานันทะเถระเจ้าต๋นมีอายุ เมื่อจายังสังฆะหื้อฮู้แล้ว ก็ลุกจากตี้นั่ง กระตำผ้าไว้บนบ่ากำเดียว จึงไหว้เจ้าภิกขุต๋นมีอายุแล้ว ก็ขึ้นนั่งบนธรรมสนะ ถือตาลปัตรอันผ้าเจตเลสนาโดยกั๋นงา ในกาละนั้น พระมหากัสสปะเถระเจ้าต๋นมีอายุก็ถามภิกขุสังฆะตังหลายว่า อาวุโสเจ้าตังหลาย ในธรรมปิฎกะตังสอง คือสุตตันตะและอภิธัมมา เฮาจักสังคายนาปิฎกะอันใดก่อนจา สุตตันตาปิฎกัง ภันเต ข้าแด่เจ้ากู เฮาควรสังคายนาสุตตันตาปิฎกะก่อนเต๊อะ ในสุตตันตาปิฎกะนั้นมีสังคีติอาหา ก็คือทีฆนิกายนึ่ง มัชฌิมานิกายนึ่ง สังยุตตรนิกายนึ่ง อังคุตตรนิกายนึ่ง ขุททกนิกายนึ่ง ในสังคีติตังห้าอันนี้ เฮาจักสังคายนาสังคีติอันใดก่อนจา ทีฆสังคีติ ภันเต ข้าแด่เจ้ากู เฮาควรสังคายนา ติฆสังคีติก่อนแล ในติฆสังคีตินี้เป๋นสูตรนา 34 สูตร นาเป๋นวรรคมีสามวรรค คือศีลขันธวรรคนึ่ง มหาวรรคนึ่ง ปาฏิกาวรรคนึ่ง เฮาจักสังคายนาวรรคใดก่อนจา สีลขันธาวัคคัง ภันเต ข้าแด่เจ้ากู เฮาควรสังคายนาสีลขันธวรรคก่อนเต๊อะ ในสีลขันธวรรคนั้นมีสูตรอยู่ว่า 13 สูตรแล เฮาจักสังคายนาสูตรอันใดก่อนจา พรหมจาลสุตตัง ภันเต ข้าแด่เจ้ากู เฮาจักสังคายนาสูตรจื้อว่าพรหมจาลสูตรก่อน เพราะว่าพรหมจาลสูตรนี้ประกอบด้วยศีละต่างๆ อันกำจัดเสียยังมิจฉาอาชีวะต่างๆ กำจัดเสียยังทิฏฐิ 62 เฮาควรสังคายนาก่อนแล อะถะโข อายัสมะ มหากัสสโป ในกาละนั้นพระมหากัสสปะเถระเจ้าต๋นมีอายุก็กล่าวเซิ่งพระมหาอานันทะต๋นมีอายุว่า ดูกราอาวุโส อานันทะ พรหมราชาสูตรนี้พระพุทธเจ้าเตสนาตี้ใดจา อันตราจะ ภันเต ราชะกะหัง อันตราจะนาลันตัง ราชกาละเก อารัมภาธิกายัง ภันเต ข้าแด่เจ้ากู พรหมราชาสูตรนี้พระพุทธเจ้าเตสนาในป่าไม้ม่วงหนุ่มอันจื้อว่าราชกาลา อันมีหว่างเมืองราชคหะประเทศจื้อว่านาลันตะกัง อารัมภะ ในกาละเมื่อพระพุทธเจ้าผารภเซิ่งปุคคละผู้ใดจา สุปิยัญจะ ปริพาชกัง พรหมทัตตัญจะ มาณวัง ข้าแด่เจ้ากู ในกาละอันพระพุทธเจ้าผารภเซิ่งปริพาชกะผู้จื้อว่าสุปิยะ และมาณวะผู้จื้อว่าพรหมทัตตะ กิสสมิง มีวัตถุนิมิตเรื่องใดจา ข้าแด่เจ้ากู นิมิตอันกล่าวคุณและโต้ษแล อะถะโข อายัสมะ มหากัสสโป เมื่อนั้นมหากัสสปะเถระเจ้าต๋นมีอายุก็ถามนิทาน ถามวัตถุ ถามปุคคละ แห่งพรหมจาลสูตร ซึ่งมหาอานันทะเถรเจ้าต๋นมีอายุ มหาอานันทะเถรเจ้าก็กล่าวแก้หื้อฟังจุเยื่องจุประก๋านแล วิสัชนาวสาเน ในเมื่อแล้วก๋านตี้วิสัชนาอรหันตาเจ้าตังหลาย 500 ต๋น ก็กระตำก๋านาสัจจานัง คือสวาธิยายเป๋นหมู่ แม่นว่ามหาปฐวี คือว่าแผ่นดินหลวงก็ไหวหวั่นสนั่นก้องฮ้องครางมากนัก เป๋นดังกล่าวมาแล้วแต่ปายหลังนั้นแล เอวังพรหมจาลสุตตัง สังคายิตวา เมื่อสังคายนาพรหมจาลสูตรแล้วไปนาแต่นั้น พระมหากัสสปะเถรเจ้าก็กล่าวว่า อาวุโส อานันทะ ดูกราอานนท์ อันว่าสมัยผลสูตรพระพุทธเจ้าก็กล่าวเตสนาตี้ใดจา มหาอานันทะเถระเจ้า ต๋นมีอายุก็กล่าววิสัชนาแก้ไขโดยนัยยะดังกล่าวมาแล้วนั้นแล มหาเถระเจ้าตังหลาย ก็สังคายนาสูตรตังมวลอันมี 13 สูตร นับตังพรหมจาลสูตร โดยอันปุจฉาและวิสัชนา และกิตตนาว่าอันนี้เป๋นศีลขันธวรรคแล้วตั้งไว้เรียงนั้น ก็สังคายนามหาวรรคและปาฏิกาวรรคแล้วก็ลวดว่าติฆานิกาย เหตุว่าประดับโดยวรรคตังหลายสามวรรค สูตรตังหลาย 34 สูตร และมีภาณวาร 64 ภาณวาร ยกขึ้นสู่บาลีแล้วจึงกล่าวอันนี้จื้อติฆนิกายแล พระมหาเถรเจ้าตังหลายก็เวนมอบหื้อแก่มหาอานันทะเถรเจ้าว่า อาวุโส เจ้ากูจุ่งจักสอนติฆนิกายหื้อแก่ลูกศิษย์ตังหลายเต๊อะ ตะโต ตถานันตะรัง เรียงนั้นก็สังคายนามัชฌิมานิกายอันประดับโดยภาณวารได้ 80 ทัศแล้วก็เวนหื้อแก่ลูกศิษย์ของมหาธรรมเสนาบดีสารีบุตรเถระเจ้าต๋นอันปรินิพพานไปแล้วนั้นแล เจ้าตังหลายก็นำเอามัชฌิมานิกายอันนี้แล้วจุ่งเอาก๋านสวาธิยายเต๊อะ ตะโต ตถานันตะรัง เรียงแต่นั้นต่อไปก็ยังสังคายนา สังโยตละนิกายอันประดับโดยภาณวันได้ร้อยก่อเวนมอบเฮอแก่มหาการสาปะเถรเจ้าว่าเจ้ากูจุงสอนลูกศิษย์เจ้ากูเตอ ตาโตตาทานัตตาลังเลียงแต่นั้นต่อไปก็สังกายนาอังอากุตตละนิกายอันประดับโดยภาณวาน ได้ร้อยสาวและก็เวนมอบเพื่อแก่มหาอนุรุทธะเห็นเจ้าว่าเจ้ากูจงสอนยังอ่างกุตละนิกายแก่ลูกศิษย์เจ้ากูเตอ ตาโตตาทานัตตาลังเลียงแต่นั้นก็สังกายนาธรรมบาลีอันพระพุทธเจ้าสักเสริญควรเป็นอาลัมมานะแก่พญา อันสุโขบาลและอาภิธรรมาวุจติอันกล่าวว่าเป็นอาภิธรรมาคือได้แก่สังเกเนวิภังกาธาตุกาถาปุกาลปัญญาติกถา วัตถุยามากะและมหาปัฏฐานาแล้วตั้งไว้ว่าเป็นอาภิธรรมาปิตากะว่าอัน สังกายนาวาสาเนในเมื่อเลี้ยวแห่งการสังกายนาอรหันตาเจ้าตั้งหลาย500ตนก็การตามสวัสดิยายแลง แม่นว่าแผ่นดินหลวงอาณาวันไหวโดยในดังกล่าวมาแล้วนั้นตาโตปาลังไปนาแต่ด้านสังกายนาจันตากะตังมวล และนี่เตสาวักปฏิสัมปิตาวักและอาปาตานาสุนิปาตาสุขากปาทะธรรมปาตาอุตานาอิติวุตกะวิมานาวัโท เปตวัตถุเถระกาถาเถรีกาถายกขึ้นสู่บาลีแล้วกล่าวว่าขุทกะกาถากานาถา คือเป็นโคนทางกานิกายและติคาภานากาจาริยะเจ้าตั้งหลายกล่าวว่าอาภิธรรมานิกดเข้าใน ที่ข้าเนกายมาเสมานิภาวนากาละนิยะเจ้าตั้งหลายกล่าวว่าอาภิธรรมานิกดเข้าในขุตกา นาอัฏฐะโดยจาริยาปฏิกะและพุทธวังสะนับเข้าในสุตันตาปิตกะวาสันนิลอยว่าอาสาไลติคานิกายก็เด มัชฌิมานิกายก็ดี ก็ย่อมจะเป๋นปรมัตถธรรมแควนมาก เหตุนั้นลวดนับเข้าในทีฆนิกาย ก็ว่านับเข้าใน มัชฌิมานิกายก็ว่า พอใส่ใจ๋ว่ามีปรมัตถธรรมเสมอกั๋น ดังจริยาปิฎกะและพุทธวังสะเสมอ โดยนิทานแห่งอภิธรรมา เหตุว่าพระพุทธเจ้าเตสนาจริยาปิฎกะในรัตนาจัง จังกามะแล้วก็ขึ้นไปเตสนาอภิธรรมา ใส่ใจ๋ว่าดังอั้นก็เลยนับเข้าในขุททกนิกายแล สังคายนากถาสมันตาจา ห้องสังคายนาก็บังคมสมเร็จเสด็จ